Kampung apa ni? Sini. Ah, Salo. Salo. ครับท่านผู้ชมครับ ให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับเป็นเรื่องของโคลนนะครับ น้ำพาโคลนมานะครับ ดูนะครับสภาพ เนี่ย หนักมากเลยนะครับ ก็ไปอยู่ติดกับแม่น้ำด้วยครับแม่น้ำ Kelantan นะครับ ก็เลยพวกทรายพวก โคลนต่างๆนี้ก็ได้พัดเข้ามานะครับเข้าสู่ในบริเวณบ้านในบ้านอะไรก็หมดว่าตอนนี้นี่ชาวบ้านของ ซาลอนะครับที่มาเลเซียเนี่ยตอนนี้กำลังปัดกวาดบ้านอยู่นะครับบ้าง บางทีก็ยังอยู่ไม่ได้นะครับบางทีก็ยังอยู่ได้แต่ตอนนี้เราไปชมภาพบรรยากาศข้างหน้านะครับเพราะว่ากำลังแจกนะครับ เราก็มาสู่ในบรรยากาศในการแจกของในวันนี้นะครับมันจะวุ่นวายขนาดไหนแล้วก็ไปชมดูนะครับ ตามกันไปเลยนะครับท่านผู้ชม ได้ไอ้
Belakang. Belakang dua tahun
Seluk
Apa ni? Dok, kalau dapur saya tak nak pergi. Hari ni pecah ni. Habis rakor.
Betul lah umur.
Sikit jadi rakor habis semua semua pecah.
โอ้ท่านผู้ชมครับ น้ำมาแรงมากนะครับ นี่แค่นี้บ้างแค่นี้บ้างบ้านของ
Air kalau depan tangga hapus saya.
พี่คน นี้ พังบ้านเลยนะครับ มันเป็นเรื่องที่น่าเศร้ามากนะครับมันเป็นเรื่องที่อะไรที่ว่า มันต้องยุ่งยากนะครับมีภาระอีกมากมายนะครับบ้านก็อยู่ไม่ได้อะไรแบบนี้นะครับมากับโคลนนะครับเราไปชมบรรยากาศกันต่อไปนะครับท่านผู้ชม
Satu keluarga, satu rumah aja lah. Air tu ambil tolong bagi lah, sebab benda ni terhad. Ha.
Ya.
Contohnya air dozen tu tolong bagi. Ambil setakat ni sekeluarga.
Jangan ambil sekali, ha, jangan ambil sekali.
Jangan ambil sekali.
Ambil dua kali.
Ha. Kita lapar, ada orang lain lapar lagi.
Dah boleh dah dah.
Ya.
Kak Ya boleh dah?
Boleh tak?
Abang mari ha. Orang lagi kita beri separuh ha. Kakak kita beri separuh.
รู้สึกเป็นยังไงบ้างที่เป็นคนแจกในวันนี้เนี่ยปกติเนี่ยเนี่ยบางยุคเนี่ยก็จะเป็นผู้รับตลอดเลยวันนี้เป็นผู้แจก
วันนี้ก็เราก็ได้แจกส่วนหนึ่งให้กับผู้ประสบภัยน้ำท่วมที่ ปาเสมัส
นี่เป็นเรื่องที่น่าเศร้ามากนะครับทั้งเงินทั้งทองทั้งอะไรหายเกลี้ยงไปเลยนะครับ Dalam dalam berapa berapa berat emas berapa tu hilang banyak.
Hmm. Eh, dua puluh ribu.
Dua puluh ribu sini lah dah.
Ha.
โอ้โหประมาณสองแสนบาท ถ้าคิดเป็นเงินบาทนะครับก็ทางนี้ก็คือ สองหมื่น เหรียญ ถ้าว่าฟังมาเลเซียแล้วก็มีทั้งเงินด้วยก็หลายพันทีเดียวนะครับนะครับเราไปชมบรรยากาศกันต่อไปนะครับเพราะว่าเขาบอกว่าข้างในนู่นยังเยอะอีกนะครับโอ้โหสภาพนะครับยับเยินเลยนะครับนี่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 เห็นไหมเนี่ย โอ้โหเป็นโคลนทั้งนั้นเลย Jadi air seluk dah. โอ้ kat mana ni? Ni kan ni, ni. โอ้โหแค่นี้ก็habisnya ให้ดูระดับน้ำนะครับนี่ระดับน้ำที่มาก็แค่นี้นะครับครับที่มีปัญหาอีกก็คือโคลนนะครับดูนะครับเนี่ยดูให้ดูโคลนนะครับอันนี้ยังน้อยอยู่นะเพราะว่าที่ตักไปแล้วเนี่ยตัดเยอะไปแล้วนะครับออกไปนะครับเจ้าของบ้านเขาก็ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วนะครับเพราะว่ามันหนักมากนะครับในรอบศตวรรษเลยนะครับเนี่ยขนาดประตูประตูเหล็กอย่างนี้ยังพังอยู่นะครับให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับขณะนี้นะครับเรามาจอดกันอยู่ที่แถวๆมาลันตีนะครับแล้วก็มาถามเรื่องว่าที่จะเข้าไปข้างในนั้นได้หรือเปล่าเพราะว่าได้ข่าวมาว่าน้ำยังสูงอยู่อีกนะครับ
Datuk Nasruddin Haji Muhammad Daud.
Dia ada seni mudah. Ni rumah dia ni.
Oh.
เรากำลังพูดคุยกันอยู่ครับ เพราะว่าจากนี้ไปเนี่ยจะมีน้ำยังท่วมอยู่นะฮะในระดับเอวนะครับ เรากำลังติดต่อประสานงานเพื่อที่จะขอเรือนะครับ มารับสิ่งของที่เรานำมาบริจาคนะฮะเราจะเอาขึ้นเรือแล้วก็เข้าไปข้างในนะครับ
Ni orang-orang Datuk kan daripada kayu gelap.
Mari sampai sana ni. Oh, sampai.
Baru sampai.
ครับผม ทางข้างหน้าเราเข้าไปไม่ได้น้ำยังเยอะอยู่ครับ
ไปไม่ได้นะครับก็ต้องถอยกลับอย่างแน่นอนนะครับแล้วก็ไปคุยกันอีกทีว่าจะแจกกันยังไงนะครับ
แต่ทีเนี้ยคิดว่าทีมงานน่าจะลงของตรงนี้กัน แล้วก็ให้ผู้นำชุมชนแจกจ่ายให้กับชาวบ้านในพื้นที่ครับ
ครับท่านผู้ชมครับนี่ก็เป็นวิธีสุดท้ายนะครับของขบวนของเราในวันนี้นะครับ ที่จะไปแจกจ่ายให้พี่น้องของเราที่ประสบภัยจริงๆนะครับวันนี้ก็ต้องปล่อยให้ผู้นำชุมชนกันที่นี่นะครับเอาไปแจกกันเองนะครับเพราะว่าเราไปไม่ถึงนะครับเราไม่มีอุปกรณ์อะไรได้เลยไปเข้าไปไม่ได้ไม่มีเรือ
อ่าเรากำลังเดินไปที่บ้านบ้านหนึ่งซึ่งเป็น ชราแล้วก็เป็นโรคเป็นโรคอัมพาต ซึ่งประสบกับปัญหา ที่หนักหนาสาหัสในช่วงที่น้ำท่วม ท่วมบริเวณ บ้านมรันตี ในอำเภอปะเสมัด รัฐ Kelantan ครับ อ่าคือท่านท่านผู้นี้ครับ ได้บ้านหนึ่งอีกบ้าน
นะครับแล้วก็มีอุทกภัยอย่างร้ายแรงตรงนี้นะครับเหมือนผมที่ยืนอยู่บนก้อนหินนี่แหละงองแงงงองแงงงองแงงงองแงจะล้มไม่ล้มนะครับแต่จะไม่ให้ล้มก็ได้นะครับเราก็มาช่วยกันคำย้ำนะครับก้อนหินในตัวนี้นะครับให้มันยืนอยู่คงที่นะครับเลยก็วันนี้นะครับมีการมาช่วยเหลือพี่น้องของเรานะครับวันนี้ก็เป็นสิ้นปีแล้ววันที่สามสิบเอ็ดด้วยนะครับวันนี้ก็ผมขอให้นะครับปีนี้นะครับน้ำทั้งหมดที่มีอยู่ก็ไหลลงทะเลนะครับวันนี้กับผมนะครับบินลาดินบินสมายบินสไตล์บินลาดินนะครับขอลาทุกผู้ชมเพียงเท่านี้ก่อนนะครับโอกาสหน้าเรามาพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ บินสมาย บินสไตล์บินลาดิน